ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกลางถนนรามอินทราในกรุงเทพนี่เองนะครับ เป็นหนุ่มรถยนต์อเนกประสงค์คันหนึ่งคนหนึ่งนะครับ มีอาการหัวร้อนครับ ใช้อาวุธปืนจ่อข่มขู่คนขี่รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาข้างๆ ไม่แค่นั้นครับ ยังเอาอาวุธมีดออกมาข่มขู่อีกด้วยครับ นี่แหละครับเจ้าของคลิปเล่านะครับว่าตอนนั้นขับรถยนต์มาอยู่บนถนนดีๆครับก็ขับตามด้านหลังของรถยนต์อเนกประสงค์คันนี้จู่ๆคนขับหัวร้อนครับยกปืนขึ้นมาขู่ชายหญิงคู่หนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา ซึ่งดูเหมือนว่ารถทั้งสองคันกำลังมีปากเสียงกันแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรครับไม่จบแค่นั้นนะครับคนขับรถยนต์ก็มีอาการหัวร้อนครับคว้าปืนขึ้นมาจ่อไปที่คนขี่รถจักรยานยนต์จนผู้หญิงที่ซ้อนมาถึงกับต้องยกมือไหว้ขอโทษแต่ว่าเหตุการณ์กลับร้อนระอุกว่าเดิมครับเพราะว่าคนขับรถยนต์เนี่ยคว้ามีดขึ้นมาชี้หน้าด่าซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยครับ
คือรถผมมาคือแบบขับตามหลังคันพี่โตโยต้าอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ แล้วพอเหมือนพอพอจอดปุ๊บพี่เขาก็พี่ผู้หญิงเขาก็ยกมือไหว้แบบขอโทษอะไรเงี้ยครับ แล้วคราวนี้ก็น่าจะมีแบบอารมณ์มีปากเสียงกันนิดหน่อยครับ แล้วเหมือนพี่พี่โตโยต้าเขาก็ถือมีดขู่อะไรเงี้ยครับ แล้วบังเอิญก็มีแบบว่าพี่เหมือนเป็นรถกู้ภัยหรือรถ ambulance เนี่ยแหละครับขับมาแล้วเขาก็วอบอกว่ามีอะไรก็ให้ค่อยๆคุยกันใจเย็นๆอะไรเงี้ยครับ แล้วเหมือนพี่โตโยต้าก็ได้ขับออกไปต่างคนต่างแยกย้าย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ